สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก็มาถ่ายตะวันตกดินให้ดูนะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ สวยๆ นี่จ้ะ บึงนี้ปลาเยอะเยอะเลยจ้ะ เพราะว่ามีแต่ปลาชะโดปลาตัวใหญ่ๆ เต็มไปหมดเลยค่ะ สวยงามนี่ ว้าเขาก็ปลูกของไว้เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย สวยงามค่ะเนี่ย เพราะว่าถ้ามันไม่มีผักตบ น้ำก็ลึกนะคะ เห็นแบบนี้น้ำลึกมากค่ะ อ่า ปลาชะโด ปลา อ่า ปลานิลตัวบึ้มๆเลยนะคะ น้องก็เลยพามาให้ชมกันค่ะ นี่จ้ะ นี่ก็เป็นพื้นที่แถวสระบุรีนะคะ นี่สวยมากตะวันกำลังตกดินจ้ะ <laughs> บึงนี้ปลา ปลาชะโดตัวใหญ่ๆ ปลาพวกปลานิล อ่า ปลานิลมีทุกปลาจ้ะ ปลาหางแดงมีแต่สวยๆจ้ะ เลยพามาชมบรรยากาศจ้ะ ตะวันกำลังตกดิน ภูเขาลูกที่น้องเห็นนั่นก็คือตรงนั้นก็เป็นทุ่งนาที่น้องพาไปถ่ายนะคะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็น อ่า เศรษฐกิจพอเพียงเนาะ นี่เราจะเป็นข้างหลังบ้านพักเขาก็ปลูกชะอมไว้จ้ะ เยอะแยะไปหมดเลยจ้ะ นี่จ้ะ ดูมะละกอเขา โอ้ย ทีของน้องอะมันจะไปแล้วของเขาลูกเบ้อเร่อเลยนะจะเห็นไหมจ๊ะ <laughs> ลูกใหญ่ๆ ชะอมกำลังงามเลย เขาเก็บขายใช่ไหมพี่เนี่ย ดูนิกรพามาชมนะคะ น้องไม่ได้เอาขากล้องมาอาจจะ <laughs> อาจจะถ่ายไม่นิ่งนะคะ ฟังเสียงนกกันด้วยจ้ะ นกเต็มไปหมดเลยเนี่ยจ้ะ ดูมะละกอลูกดูนะ โอ้ยกระปุกได้ดกดีจังเลย <laughs> ดูไปเห็นของน้องละอายก็เลย <laughs> นี่จ้ะ ปลูกได้ดกเลย แสงเหลืองๆนี่คือตะวันมันจะตกดินนะคะ เนี่ย นู่นไปถึงนู่นเลยจ้ะป่าชะอมเขา โอ้ มีแต่ยอดใหญ่ๆเนาะ ที่จริงถ้าเราซื้อเขาก็ตัดขายให้เราได้ใช่ไหมพี่นะ
ก็ปลูกขายแหละปลูกขายด้วย
อืมจ้ะนี่จ้ะ
ปลูกกินด้วยขายด้วยเหลือจากกินก็ขาย
อืมขยันก็ได้ขายเนาะ เพราะว่าแถวนี้บ้านพักตรงนี้ข้างหลังมันมันกว้าง กว้างกว่าแถวบ้านน้องอยู่นะคะ มันก็เลย
ท้ายบ้านพักท้ายบ้านพัก
อ่า ท้ายบ้านพักที่บริเวณนี้ก็จะกว้างนิดนึง กว้างแต่กว่าบ้านน้องอีก ก็จะมี
ชายชายคลองไอ้ชายนี่เลยคลอง
อันนี้ก็จะเป็นมัน มีมัน มีมันห้านาทีนะพี่เนาะ นี่จ้ะ
ข้างล่างเขากำลังปลูกข้างล่าง
นี่จ้ะ สวยๆนี่จ้ะ นี่จ้ะมันเขาขุดไปแล้วมั้งหัวมันเนาะ มันห้านาทีอะ สะเดาต้นนี้กำลังออกดอกไว้พี่กรณ์เต็มเลยเนาะ ต้นสะเดาจ้ะ ดูมะละกอเขาโอ้ย ของเขาลูกใหญ่ๆนี่พี่อยากได้พันธุ์มันพันธุ์นี้ไม่ใช่ฮอลแลนด์นะพี่เนาะ นะ
พื้นบ้าน
พันธุ์พื้นบ้านลูกใหญ่ตำน่าจะตำส้มตำกรอบนะของน้องก็ ตรงนี้มันได้แสงแดดดีจ้ะของน้องมันมีต้นไม้บังมันก็ไม่สมบูรณ์จ้ะ เขาก็ปลูกทุกอย่างมีมะเขือเนาะ มุมนี้ก็จะเป็นกล้วยตะวันกำลังตกดินเนาะ น้องก็เพิ่งมาถ่ายตอนค่ำๆนี่จ้ะ นี่ก็เป็นมันห้านาทีมั้งพี่เขาเขาเอาหัวไปแล้วใช่พี่ก่อน ใช่ไหม นี่ไงเขาอ๋อวิธีชำเขาทำแบบนี้เหรอ เขาอิงมันนี่จ้ะนี่มันมัน ช่างหัวมันเนาะ <laughs> เขาเรียกช่างหัวมันใช่ไหมคะ นี่แหละจ้ะนี่แหละ เขาเอาหัวไปกินแล้วเขาก็เลยนี่ ชำไว้ลักษณะนี้ มะม่วงแถวนี้มันก็เป็นมะม่วงทาบกิ่งเนาะ <laughs> นี่จับดูมะละกอต้นนี้แต่น่าจะเป็นฮอลแลนด์นะต้นนี้ฮอลแลนด์กลายพันธุ์หรือเปล่าไม่รู้นี่ต้นเตี้ยๆลูกดกดีจังเลยเนี่ย นี่จ้ะ โอ้ยมันอยู่ริมริมบึงเนี่ยจ้ะเขาอยู่ริมบึงอ่ะดินมันก็จะงามหน่อยเนาะนี่เนาะ ดูต้นต้นเตี้ยๆมีลูกเต็มเลย <laughs> นี่จ้ะ อายเลยต้นหลังบ้านน้องเนี่ยอายอายอายแถวนี้เลย <laughs> ยอดยอดมะม่วงอ่อนนี่ต้นนี้งามงามเลยจ้ะน้องเห็นเพื่อนน้องที่อยู่โคราชเนี่ยเขาไปกินกับน้ำพริกนะคะเขาบอกโอ้สุดยอดเลยเนี่ยนะคะเขากินกับพวกน้ำพริกเขาเอาน้ำพริกนรกใส่กับน้ำปลาหน่อยก็ก็กินกับยอดใบ มะม่วงอ่อนยอดมะม่วงอ่อนอร่อยอร่อยเลยจ้ะ ก็เลยลองกินกับเขาดูก็โอเคอร่อยเข้าท่าค่ะเข้าท่าค่ะ อันนี้เขาก็ปลูกอันนี้อะไรพี่ ข่าใช่ไหม จ้ะ อันนี้เขาเพิ่งขุดหัวไปมั้งคะมันมัน ช่างหัวมัน <laughs> เขาเรียกช่างหัวมันเนาะ <laughs> นี่จ้ะเขาก็ปลูกอยู่แบบพอเพียงนะคะนี่ เพื่อนๆก็ปลูกไว้เต็มเลยทั้ง มีทั้งข้าวโพด เนาะ มีทั้งข่า มีทุกอย่างเลยเขาจะปลูกไว้ พี่นี่ต้นถั่วลิสงเนาะ ใช่ไหมพี่กรณ์ถั่วลิสงใช่ป่ะนะ นี่จ้ะ นี่ก็ต้นบักถั่วดินเนาะมันก็ปลูกปนๆไว้หลายอย่างนะจ๊ะนี่เนาะ ข้าวโพดเขาต้นเล็กๆเนี่ยแต่ก่อนน้องน้องเป็นคนปลูกข้าวโพดนะติดฝักนะแต่ฟันหลอนะจ๊ะ น้องเลยไม่ค่อยกล้าปลูกเท่าเดี๋ยวนี้เลยนะ อู้แถวนี้ดินมันงามเนาะดินงามจริงๆแถวนี้นะ ดินสวยจ้ะตรงนี้ แล้วก็แบบนี้ราคาเศรษฐกิจพอเพียงเนาะ ก็ที่บ้านพักเขาก็ดีค่ะก็มีพื้นที่ไว้ให้เราปลูกกินใครขยันก็ไม่ต้องไปซื้อเนาะ นี่จ้ะ ก็ปลูกไว้กินมีมีทั้งถั่วดิน มีทั้งนี่แหละจ้ะเขาปลูกในดินมันงามดินงามกว่าหลังบ้านน้องอีก นี่ดูพริกเขา <laughs> มาดูพริก <laughs> โอ้ยอิจฉาเขาจังเลยพริกเขาเนี่ยของน้องปลูกไม่มันไม่สมบูรณ์นะ ดูพริกขี้หนูสวนเขาต้นนี้โอ้โหสุดยอดเลยจ้ะ แล้วก็นี่ก็ พริกกะเหรี่ยงเนาะ นี่ก็พริกกะเหรี่ยงจ้ะ <laughs> เขาปลูกของน้องนี่ปลูกมันมันไม่เต็มอ่ะดินมันไม่ค่อยงามเนี่ยจ้ะ ค่ะอันนี้คือป่ากล้วยกล้วยพันเตี้ยทั้งนั้นเลยนะคะนี่อ่าเป็นประเภทกล้วยพันเตี้ยนั่นเลยจ้ะ เนาะ เป็นสวนเลยจ้ะ คือเพื่อนๆเขาปลูกไว้ทางทาง ทางติดบึงนี่จ้ะ มีแต่กล้วยพันเตี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นป่าข่าค่ะป่าข่าป่าตะไคร้นะคะเนาะ ปลูกไว้ยาวเลยนี่จ้ะ นี่ก็เป็น เอ่อ ใบกะเพราจ้ะ ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ <laughs> จ้ะ
เย็นๆบรรยากาศดี
ขยันก็ นี่จ้ะโอ้ยสวยๆนี่จ้ะกล้วยพันเตี้ยทั้งนั้นเลย มีกระทั่งมะพร้าวน้ำหอมค่ะ เขามาตกปลากันค่ะ แล้วก็นี่นะเบ็ดเขาคนละคันสองคันก็มีความสุขดีเนาะนี่จ้ะ บึงก็ใหญ่ ส่วนใหญ่มีปลายี่สบปลานิลเนาะ ปลานิลตัวใหญ่ๆเนาะ แล้วก็ปลาอะไรปลาบึกเนาะไม่ค่อยติดเนาะ อืมนี่จ้ะ ก็เวลา
ดูปลา
ว่างจาก ทำงานเขาก็มา นี่มาผ่อนคลายนี่ นี่เขาเอาอะไรตกมันนี่ นี่เหรอคะอาหารปลา
เหยื่อครับเหยื่อฟางมาเรื่อยครับ
อ๋อนี่ค่ะอาหารปลานี่ค่ะอาหารปลา
ไม่รู้มี
อ๋อ
เหลือกี่อันวะเนี่ยลูกหมด
นี่จ้ะอาหารปลาเขากำลังทำอยู่แบบพอเพียง ขยำบึงนี่ปลาเยอะจ้ะ น้ำน่าจะลึกอยู่เนาะ
ลึกอยู่ครับสามสี่ห้าเมตร
อืม นี่จะสวยงามตามท้องเรื่องเนาะ <laughs> นี่เบ็ดตกปลาก็คนละคัน <laughs> สองคัน ส่วนใหญ่ตกได้ทุกวันไหมคะ
ไม่ได้ทุกวันครับ
อ๋อแล้ว
ได้มั่งไม่ได้มั่ง
แล้วแต่จังหวะเนาะ นี่จ้ะ อากาศกำลังสบายสบายเลย นี่จะฟังเสียงนกไปด้วย <laughs> นั่งกำลังเกี่ยวเบ็ดกันค่ะ ขอบคุณนะคะ จ้ะ อันนี้น้องก็จะจบคลิปด้วยบึงสวยๆ แล้วก็บรรยากาศดีๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องนะจ๊ะหน่อยนะคะ อ่า กดกระดิ่งติดตามให้หน่อยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศสวยๆนะคะ นี่จ้ะสวยๆ <laughs> ตะวันกำลังตกดินค่ะ